สวัสดีครับสวัสดี อ่ามันจะไปไหน สวัสดียามเที่ยงเที่ยง สิบสามนาฬิกาห้านาทีครับ ปุ่นบักพี่ใหญ่มันไปแล้วไป ไปเที่ยว ฝนหยุดตก แดดออก ก็เลยพาเด็กๆออกมาเที่ยว พาหนุ่มๆออกมาเที่ยว หนุ่มเล็กหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ อันนี้หนุ่มเล็ก นี่ชายกลาง นี่ชายกลาง พี่ใหญ่มันไปรุ่นไปนี่แล้ว ฮะโจ๊กให้อย่าง สบงครับเต้าสบง นี่คือเต้าสบง มึนสุดๆดื้อสุดๆจีวอนนี่แล้วบ่ไปได้นะ เบิ่งนะสิตีคนเบิ่งนะ ไปแล้ว โน่โน่โน่ สบง โน่นบักสบง อ่ะ มันดื้อเบิ่งมันดื้อ โดโดมันปีน ไปแล้ว อ่าความมึน ความดื้อความมึนครับ เออลงบ่ได้พ่อบ่เอาลงไหน อ่ะนะ อ่ะ อืม ยุ่งกับหลาย ขึ้นกุฏิไปยุ่งหลายหลายไป หลายขึ้นกุฏิไป หน้าฝนยุงเยอะ ยุ่งหลายหน้าฝน เบิ่งบักจีวอนเด้อจีวอนไปใส่แล้วนะ ขึ้นไปหยังอีกแล้วเอ้ย นู่ เออ จะขึ้นไปหยังเก่าวะ ฮะ สบงครับ เต้าสบง ขึ้นกุฏิแล้วมันร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว สบงเขาเขา เขาลงมาแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที เริ่มร้อนแล้วครับ เริ่มร้อนแล้วไปขึ้นกุฏิไป ไป นี่เจ้าสบง มาทักทายวันเสาร์วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ฮ้อนบ่บักลาฮ้อน บ่ ฮ้อนขึ้นกุฏิได้วะ ลงมายังไม่ถึงห้านาทีเลย อืม เป็นแมวที่ขี้ร้อน ต้องเปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้าสบง ขาแอร์ก็บ่หาซอยพ่อ ให้แต่อายจีวอนหา เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวนำไปปล่อยวัด สบงบอกปล่อยเลยพ่อ ไปใส่กับวะ ไอจีวอนไปใส่แล้วไอจีวอน ฮะ หางเขาสวยแมวพันธุ์นี้หางสวย หาจีวอนก่อน จีวอนมันไปไหน อ๋อนโมไปใช้ ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กครับ ตัวเล็กสุดรูเอาไปจีวร มันนี่โลไปนั่งอยู่ยังนั่น มานั่งยังยังอยู่นี่ฮะ มานั่งยังอยู่นี่ บ่มีคนเล่นน้ำบ่ บ่มีคนเล่นน้ำบักละ ฮะ แล้วมันดื้อมันจะมันจะปก นะโมมันนี่เลยนะโม อ๋อนะโม ไอ้นะโม เนี่ยจีวร ออกมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาครับ ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ออกมาเลยฝนมันตก ให้ออกมา อ่าน้องนโม บักนโม โมมานี่เร็ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว บักนโมมันมาแล้ว อืม อันนี้บอกพี่ บักวอน บักบอน ม่วนบ่ได้ออกมาเที่ยวม่วนหืม ยังบักละ เดินมาทำไมวะ มันมาทำไมวะ หืม มาดองลงหืมโดนเว้ย อีกห้านาทีเดี๋ยวพา ขึ้นกุฏิให้หมดเลย ให้เวลาเจ้าเที่ยวห้านาที เจ้าจงไป เจ้าจงไปใช้ชีวิตของเจ้าซะ บักจีวร ให้เวลาห้านาทีครับ ไปใช้ชีวิตของเจ้า ความเป็นแมวของเจ้า บักน้ำโมด้วย ให้เวลาห้านาทีครับ ต่อจากห้านาทีไป ชีวิตอิสระของเจ้าจะถูกตัดรอน เจ้าจะได้ขึ้นกุฏิ เข้าใจไหม ให้ เวลาไปใช้ชีวิตซะ ชีวิตยังเหลืออยู่ห้านาทีของเจ้า ไปใช้ให้มันคุ้ม เข้าใจไหมครับ ถ้าหมดห้านาที ชีวิตอิสระของเจ้า จะโดนจำกัด เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เจ้าจงไป เจ้าไม่ไปก็แล้วแต่เจ้า เจ้าจะนอนอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่เจ้า เสร็จห้านาที เจ้าจะได้ขึ้นกุฏิ ไปอยู่ข้างบนกุฏิ จีวร หันหลังให้เลย ตามบักลาปะหมดเวลาหานาทีแล้วไปเลย ห้านาทีมาเยือนแล้ว หมดเวลาของเจ้าแล้ว ผมไม่สนผมไม่สนคำพูดของพ่อครับ เฮียจีวอนบอก